ด้วยครับเสื้อขาวนี่สุรคณาพันทองนะครับก็เป็นดีกรีทีมชาตินะครับ
คนกลางนั่นคือหทัยรัตน์จารัตน์นะครับผมก็เป็นทีมชาติชุดเยาวชนเช่นกันครับ
เสื้อลายนั่นน้องกิฟนะฮะจิตภานะครับ
ใช่ ธิตภาทองศรีดีครับมือเซตชุดยุวชนครับ
คนนี้เขาก็จับตามองกันเยอะนะครับว่าอนาคตมีโอกาสจะสอดแทรกขึ้นมาครับ แต่ว่ารายการนี้แจ้งเกิดไปแล้วแน่นอนสองตัวครับชัชชุออนกับวิภาวีครับ
ใช่ครับน้องบุ๋มบิ๋มกับน้องมดครับ
ครับ กลับมาลุ้นเกมของเรากันต่อนะครับในศึกวอลเลย์บอลไทยเดนมาร์กซูเปอร์ลีก สองพันสิบสี่ นะครับใน รอบแรกนัดสุดท้ายนะครับ ระหว่างศรีสะเกษวีซีกับไอเดียขอนแก่นครับต่างฝ่ายต่างชนะสุพรีมชลบุรีมาได้ด้วยสกอร์เท่ากันสามต่อสองเซตในวันนี้ใครชนะเป็นแชมป์กลุ่มเลยทันทีครับ จบเกมนี้ไม่ต้องดูอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะยังไงก็ต้องมีทีมชนะและทีมแพ้นะครับ แก้วกัลยามาสักครู่นี้เอาครับ จุฑารัตน์ครับเสิร์ฟ มาแรกเปิดมานุสลายกหัวเสาเอ็มออนตีอัดยังติดที่คำพรแล้วล้นครับซ้ำอีกที ไม่ได้แล้วครับเป็นแต้มของศรีสะเกษ
รู้สึกจะ ซ้ำออกไปครับแก้วกัลยา
ครับ
เป็นแต้มของศรีสะเกษนะครับหนึ่งศูนย์ครับศรีสะเกษนำจุฑารัตน์เสิร์ฟต่อครับ
จุฑารัตน์ครับเสิร์ฟ บอลแรกห่างครับเพญนภาลูกนี้ หัวเสาห่างๆครับกึ่งแก้ไขโดนสั้นเลยครับอุทัยวันแต่ยังติดบล็อก อีกครั้งหนึ่งทางขวาคัทลีปินสุวรรณตีมาครับดักได้ให้จุฑารัตน์ แล้วก็เป็นถาประภัยพันธ์ตีมาโดนเซฟบล็อกอีกครั้งหนึ่ง นุสาให้สามเมตรสนธยาตีมาติดนฤมล ถาประภัยพันธ์โอ้โหแล้วประคองลูกนี้ครับ วางลงไปตรงกลางครับสวยงามทีเดียว
ทิศทางดีมากครับลูกประคองของบะหมี่ถาประไพพันธ์ลูกนี้ลงกลางคอร์ตครับ ทางด้านขอนแก่นไม่มีใครเข้ามาลองครับ ศรีสะเกษออกนำครับสองต่อศูนย์จุฑารัตน์เสิร์ฟต่อ
จุฑารัตน์มุนตรีพิลาครับ บอลแรกลูกนี้นุสลาให้หัวเสาอีกครั้งหนึ่งตีมาโดนบล็อกครับคัทลี แล้วก็ไปที่ถาประภัยพันธ์ปัดเบาๆแต่ว่าไม่โดนใครครับออกข้างไปเอง
น่าเสียดายครับลูกนี้ถาประไพพันธ์นะครับหยอดสวยแล้วครับลงหลังบล็อกแต่ว่าหลุดเส้นไปครับ ขอนแก่นไล่มาครับไอเดียขอนแก่นหนึ่งต่อสองครับแคทเธอรีนลงไปเสิร์ฟ
ถ้าสังเกตคัทลีปินสุวรรณเนี่ยจะเป็นคนที่ตบแล้วส่วนใหญ่ ไม่ค่อยผ่านบล็อกนะครับยังไงก็ต้องสะกิดบล็อกตลอดครับจะได้แต้มหรือเสียแต้มอีกเรื่องหนึ่ง แต่จังหวะนี้ครับแม่ถาประภัยพันธ์ครับวิ่งเข้ามาหยอดครับบอลสั้น จังหวะเกือบไม่ทันนะครับลูกนี้
ใช่ครับตรงนี้ถาประไพพันธ์วิ่งเข้ามาแทรกนะครับนี่ครับเข้ามาแทรกตรงกลางระหว่างตัวเซตกับบอลสั้นครับ
ลักษณะนี้เนี่ยตีไม่ได้นะครับทำได้แค่วางครับแล้วก็วางได้ดีฮะ พรพันธ์เสิร์ฟบอลแรกลึกโอ้นุสลาพยายามจะให้มัน กระดอนตะข่ายออกมาแต่มันออกมาไม่ดีเท่าไหร่ครับกลายเป็นโดนสวนเลยครับหัวเสาฝั่งขวาณฤมลขานอัน
ฟรีบอลจากไอเดียขอนแก่นครับศรีสะเกษไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดไปครับบุกเร็วขึ้นมาทางด้านหัวเสาครับนฤมลตบลงไป
บล็อกไม่ถึงครับเนี่ยครับบล็อกสองตัวเนี่ยยังเปิดพื้นที่ด้านนอกไว้เยอะพอสมควรครับให้นฤมลวางผ่านไป โอ้ดูครับเซตนี้ศรีสะเกษเริ่มมาแล้วแม่เกือบไปครับจังหวะบล็อกคู่ของนฤมลกับอุทัยวันครับบอลหลุดออกข้างสองต่อสี่ครับขอนแก่นตามมา
ขอนแก่นก็ไม่ยอมให้หนีห่างครับ ตรงนี้ไล่มาครับ สองต่อสี่แก้วกัลยาเสิร์ฟครับ
แก้วกัลยาเสิร์ฟด้านหลังยังดักได้ครับบอลแรกหัวเสาฝั่งขวาถาประไพพันธ์ตีไปฉลับบล็อกแม่จังหวะเก็บจังหวะแรกของแก้วกัลยาเนี่ยไม่ดีครับคัทลีพยายามไปช่วยก็ไม่ทัน
น่าเสียดายครับลูกนี้เซฟบล็อกไว้ได้แล้วครับแล้วก็เข้าตรงตัวแก้วกัลยาแต่ว่า ปัดกลับมาไม่ได้ครับ ก็ยังเป็นศรีสะเกษครับที่ยังรักษาระยะห่างสามคะแนนเอาไว้ได้ครับนำอยู่ห้าต่อสอง
บอลแรกห่างครับ นุสลาอืมลูกนี้
นุสลาพยายาม
เลือกเล่นยากครับ
ยิงบอลเร็วครับให้ทัดดาวครับแต่ลูกนี้ถ้าจังหวะอย่างนี้เรานึกถึง นิ้งหน่องครับจิตถิ่นขาวเป็นลูกถนัดของเขากับนุสลาครับแต่จังหวะนี้ทัดดาวพลาดไปครับ
อุทัยวันครับเสิร์ฟ นุสลาให้เอ็มออนจังหวะชะงักไปนิดนึงครับพัชรีแก้ไขมาหัวเสานฤมลแม่ตีฉลับบล็อกลงไปครับ
ฉีกนี้ห่างออกไปเรื่อยๆครับสำหรับศรีสะเกษในเซตนี้เจ็ดต่อสองนะครับตอนนี้
โอ้เซตนี้ต้องบอกว่าข้อผิดพลาดขอนแก่นดูจะเยอะไปนิดนึงครับ อุทัยวันครับเสิร์ฟ อุ้ยแรงออกไปครับ นิดเดียวครับ
พลาดไปครับลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับให้ขอนแก่นไล่มาครับสามต่อเจ็ด
อุทัยวันสมัยติดทีมชาตินี่จะว่าไปลูกเสิร์ฟแกก็รับไม่ง่ายนะ
ใช่ครับน่ากลัวครับลูกมันจะสายมาครับแต่ถ้าออกก็ออกไปเลยเหมือนกันครับ
ครับ ใช่ เอ็มออนครับเสิร์ฟ ตอนแรกครับถาประภัยพานให้มาพรพานให้สั้นลูกนี้แม่ปลายมือแต่ก็พอครับลงด้านหลังพัชรีใส่หน้าเลยครับจังหวะไม่ดีครับลูกนี้
ลูกนี้ศรีสะเกษนำไปแล้วครับแปดต่อสามครับเป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่หนึ่งครับ
เซตนี้ตามเยอะครับไอเดียขอนแก่นต้องรีบครับมาแล้วครับไหลหลังของทัดดาวตามมาครับสี่ต่อแปด
ไหลหลังสวยๆของทัดดาวนึกแจ้งครับลูกนี้บอลแรกสวยครับลูกนี้ขอนแก่น
เตรียมลงไปครับสำหรับธดาลึกแจ้ง
แก่ไล่มาครับสี่ต่อแปดสนธยาเสิร์ฟ
สนธยาแก้วบัณฑิตเสิร์ฟมาที่กำพร ให้พรพันธ์สามเมตรครับแม่ถามประภัยพันธ์ลูกนี้ยังได้เป็นบอลทัชนะครับนี่แหละ
อ๋อบินมาตีจากแดนหลังครับลูกนี้ถาปภัยพันธ์ รู้สึกว่าจะฉลับทัดดาวครับกรรมการให้ว่าฉลับทัดดาวโอ้โดนเต็มๆ
ครับ อืมนิดเดียวฮะ โดนนิ้วทัดดาวนะ
ศรีสะเกษหนีออกไปครับเป็นเก้าต่อสี่ครับนฤมลขานอันเสิร์ฟอ๋อน่าเสียดายครับลูกนี้เสิร์ฟติดเน็ตครับแจกแต้มให้ขอนแก่นฟรีๆครับลูกนี้
กำลังมาครับอยู่ๆก็เบรกตัวเองครับ แต่ว่าระยะห่างยังค่อนข้างเยอะอยู่นะครับสี่คะแนนด้วยกัน ทัดดาวครับเสิร์ฟห้าต่อเก้า พรพันธ์ให้ไหลหลังลูกนี้หมาเกือบไม่ทันครับพัชรี ยังแก้ไขได้แล้วจังหวะสวนโดนใครไหม
ไม่โดนครับ
ไม่โดนแล้วครับแบบนี้
กรรมการยกมือว่าบอลหลุดออกไปเองครับไม่โดนฝั่งศรีสะเกษครับ เป็นคะแนนของศรีสะเกษครับในแต้มนี้สิบต่อห้าครับศรีสะเกษนำห้าคะแนน
พัชรีปิ่นสุวรรณครับเมื่อสักครู่ตีออกหลังเอง เสิร์ฟครับพัชรีดีเสมอ สิบต่อห้าครับบอลแรก ให้มาที่นุสลาปล่อยสามเมตรลูกนี้แม่ ขึ้นมาเจออุทัยวันกันลำบากหน่อยครับแล้วก็ไม่ผ่าน
ร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรครับกับอุทัยวันแก่นสิงห์อดีตทีมชาติไทยครับลูกนี้บล็อกสามเมตรของสนธยาเต็มๆครับ ศรีสะเกษนำไปหกคะแนนแล้วครับตอนนี้ ขอนแก่นจะแก้เกมยังไงครับทางด้านโค้ชอภิชาติ
บอลแรกครับนุสลาให้ลูกนี้หัวเสาโถมตีเซฟบล็อกได้ครับ แล้วเป็นจุฑารัตน์บุญตรีพิลาตีติดบล็อกครับตีเลยครับพรมันเกิดปราดแหมชอบจริงๆครับวันนี้
พรพันธ์บอกอุทัยวันหลบไปครับลูกนี้หนูจะตี ขอนแก่นอยู่ไม่ได้ครับโค้ชอภิชาติขอเวลานอกครับจังหวะนี้หลังจากโดนนำไปเจ็ดคะแนนแล้วครับตอนนี้
ไปไกลแล้วนะต้องบอกห้าต่อสิบสองคะแนนครับตอนนี้
All New City. Be your best.
กลับมาชมชมเกมกันต่อครับศึกไทยเดนมาร์กซุปเปอร์ลีก สองพันสิบสี่ นะครับ ในช่วงที่แข่งรายการนี้ก็จะมีรายการสโมสรหญิงชิงแชมป์โลกแข่งด้วยนะครับแต่ว่าตัวแทนของเราเนี่ยไม่ได้ไป
ใช่ครับตัวแทนของทวีปเอเชียเป็นสโมสรจากประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ซามิสึสปริง
ครับล่าสุดตกรอบไปแล้วนะ
ตกรอบไปแล้วครับแพ้สองนัดรวดนะครับ
ครับ
น่าเสียดายครับ
ก็ก็น่าคิดนะว่าถ้าไทยไปในผลงานจะออกมาแบบไหน เพราะว่าคู่แข่งแต่ละทีมนี่แข็งแกร่งทั้งนั้นครับ
ใช่ครับระดับโลกทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรจากบราซิลหรือสโมสรจากรัสเซีย
ครับ
ทีมชาติเต็มทีมทั้งคู่ครับ
ครับเอาครับกลับมาว่ากันต่อครับในรายการของเราครับไทยมาซุปเปอร์ลีกครับตอนนี้ศรีสะเกษวีซีนำไอเดียขอนแก่นอยู่ สิบสามต่อหก ครับ จุฑารัตน์มนตรีพิลาเสิร์ฟ เปิดบอลแรกมานุสลาให้หัวเสาฝั่งซ้ายโดนบล็อกครับแก้ไขผ่านมา
ฟรีบอลของศรีสะเกษครับลูกนี้เป็นยังไง
อืมโดนปลายมือครับอุทัยวันลูกนี้ทุบไม่ถนัด แล้วจังหวะหยอดครับตรงกลางไม่มีใครเข้าครับเหมือนกักกันเองครับทั้งที่กำพรแล้วก็ถาประภัยพันธ์ครับ
น่าเสียดายครับลูกนี้เอ็มออนก็ตีได้ไม่เต็มมือนะครับแต่ว่าเป็นคะแนนครับลูกนี้
ทลีปิ่นสุวรรณครับเสิร์ฟ ไอเดียขอนแก่นตามอยู่หกคะแนนครับเจ็ดต่อสิบสาม เสิร์ฟมาจังหวะนี้บอลแรกไม่ดีครับจุฑารัตน์แก้ไขไปก่อน
เป็นฟรีบอลครับขอนแก่นจะได้บุกครับจังหวะนี้
นุสลาให้ด้านหลังแล้วโอ้ยกดไม่ลงครับแก้วกัลยา
ซะ โอ้ย
โอ้เสียดายครับ
ได้ครับลูกนี้ขอนแก่นรับฟรีบอลล้นไปนิดนึงครับทำให้นุสลาเซตได้ไม่ถนัดนะครับ
เอาเจ้าปุ๋ยลงมาครับพรทิพย์แสนตรง
ปุ๋ยพรทิพย์เมื่อวานเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะครับในเกมที่เจอกับสุพรีมลงมาตีแทบจะเรียกว่าปิดเกมในช่วงท้ายเลยทีเดียว
กับ กับ เกิดพละกำลังนี่เมื่อวานนี้ช่วงลงมาก็ยังค่อนข้างสดกว่าแล้วก็ เปลี่ยนจังหวะการเล่นนะครับทำให้คู่แข่งก็ปรับไม่ทันครับในช่วงท้าย
ครับมาดูเกมกันต่อครับเมื่อกี้พรพันธ์เกิดป่าเสิร์ฟติดเน็ตนะครับเสียคะแนนให้ขอนแก่นไล่ขึ้นมาที่แปดต่อสิบสี่ ยังเป็นหกคะแนนอยู่ครับตอนนี้
เสิร์ฟโด่งลูกนี้บอลแรกครับ พรพันธ์ให้หัวเสานฤมลขานอานลูกนี้เส้นหรือเปล่า
กรรมการว่ายังไงครับ
ไม่ดีใจนี่น่าจะเป็นแต้มของศรีสะเกษนะ
ใช่ครับ
อือหือเหลือเฟือแล้วมองมุมนี้
โอ้โหเหลือเฟือครับมุมนี้
เอาครับอลิสาเส้งเสนครับเสิร์ฟ นุสลาบอลแรกลูกนี้หัวเสามาครับพรทิพย์ พรพันธ์คว้าไว้แล้วตีเร็วพัชรียังติดบล็อก เปลี่ยนฝั่งนฤมลก็โดนบล็อกครับไม่ผ่านครับแม่มาเจอทัดดาวครับบล็อกสูง
ตรงนี้ขอนแก่นทำได้ดีครับหมายว่าจะโค้งด้านหน้าหรือโค้งด้านหลังก็ตามมาเก็บบล็อกได้หมดครับ
ก็โดนมือพรทิพย์ด้วยครับบล็อกตัวนอก
อ๋อนี่ติดมือพรทิพย์
เอ็มออนครับเสิร์ฟ เก้าต่อสิบห้าแล้วถาประภัยพันธ์มาแล้วครับออกไหม
บิดว่าเป็นขาไปพัน
อ้าว อืมก็ถ้าโดนก็โดนนิดเดียวนะฮะ
แล้วบิด
เอาครับเป็นแต้มที่สิบหกครับเป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่สองครับศรีสะเกษหนีไป
เทีย วี ครอส
กลับลงมาสู้กันต่อครับเป็นตัวผู้เล่นครับคัทลีปิ่นสุวรรณกับสมรักสุงภูเขียว
ดูแล้วน่าจะเป็นลงมาเสิร์ฟครับทางด้านสมรักอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ขออภัยครับ
ครับ อุดแดนหลังแล้วก็อาจจะเพิ่มหน้าลุกของสามเมตรเข้ามาด้วยครับ
ใช่ครับเพราะว่าทางด้านสมรักนี่มีความสูงที่สูงกว่าทางด้านแคทเธอรีครับ
ถาประภัยพันธ์เสิร์ฟครับสมรักเปิดบอลแรกมา ไหลหลังลูกนี้ทุบลงไปครับทัดดาวนึกแจ้งตีมุมตรงครับไม่มีปัญหาสิบต่อสิบหก
ถ้าเปิดบอลแรกได้สวยๆแล้วนี่ไหลหลังของทัดดาวมาแน่นอนครับ
ทัดดาวต้องบอกตอนนี้เนี่ย เริ่มจะเก่าแล้วนะฮะประสบการณ์จังหวะเนี่ยถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงส่วนใหญ่ไม่ค่อยพลาดแล้วนะขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วกว่าช่วงแรกๆที่แกขึ้นมา พรพันธ์เกิดปลาโยกหัวเสาจุฑารัตน์ผลักใส่ครับลูกนี้ยังเก็บได้ครับนุสรา แล้วก็เปลี่ยนฝั่งมาสมรักตีไปติดบล็อก อีกครั้งหนึ่งนฤมลปัดเลยครับโดนไหมแม่ไม่โดนครับแบบนี้
ไม่โดน กรรมการให้สัญญาณมือว่าออกนะครับลูกนี้เป็นแต้มของขอนแก่นนะครับไล่ขึ้นมา สิบเอ็ดต่อสิบหก เหลือห้าคะแนนครับตอนนี้
แต้มนี้ก็เล่นเก่ามากครับนฤมลพยายามจะปัดใส่ข้างครับนิดเดียวแต่ไม่โดน
กะว่าจะปัดใส่มือสมรักออกมาเลยทีเดียวครับลูกนี้
พรทิพย์เสิร์ฟครับสิบเอ็ดต่อสิบหกแม่ ไม่ควรเกิดขึ้นครับในกรณีที่ทีมยังตามอยู่แบบนี้
บอลกำลังไล่ตามนะครับตอนนี้แต่ถ้าเสิร์ฟเสียนี่ทำให้ทีมตัวเองเสียจังหวะไปนะ
อ่า เอ็มออนนุสลาแล้วก็เป็นทัดดาวนี่ครับ ลอยตัวดึงจังหวะนะครับแล้วก็ลูกนี้วางใส่บล็อกออกไปครับ
เอาไม่อยู่ครับตรงนี้จุฑารัตน์มุนตรีพิลาพยายามจะดักทางแล้วครับแต่ว่า ต้านความหนักไม่ได้จริงๆครับ
ครับ
นอกจากทัดดาวจะขึ้นสูงแล้วยังตีหนักด้วยนะครับ
บล็อกเดี่ยวด้วยเมื่อสักครู่อ้าวครับเปลี่ยนทางด้านของขวัญจิราลงมาเสิร์ฟนะครับ
เปลี่ยนลงมาแทนทัดดาวครับตรงนี้ขอนแก่นไล่มาครับห้าคะแนนครับ
บอลแรกลูกนี้ปัดเร็วครับแม่ตบก็ได้ปัดก็ดีครับวันนี้พรพันธ์เกิดปราด
วันนี้ชมพู่เธอ ขยันทำคะแนนจริงๆครับน้องชมพู่พรพันธ์เกิด ศรีสะเกษยังไม่ยอมให้ใกล้ครับยังรักษาช่องว่างอยู่ที่หกคะแนนครับ น้องฝ้ายครับพัชรีดีเสมอเสิร์ฟ
บอลแรกครับเอ็มออนโอ้ลูกนี้เข้าหัวเลยครับนุสลาไม่ต้องวิ่งครับให้สั้นแก้วกัลยาปัดไปยังรองไว้ได้มือใครสักคนแหละครับ
อ้าวกรรมการจับฟาวล์ตะข่ายนะครับลูกนี้
ครับ
บอกว่าทางด้านไอเดียขอนแก่นถูกตะข่ายครับเสียฟาวล์ไปครับ แย่แล้วครับตอนนี้ศรีสะเกษหนีไปเจ็ดคะแนนแล้วครับ
นี่ครับตะข่ายไหวแล้วเป็นท่อนแขนของแก้วกัลยาครับไปโดนขอบเน็ต เสิร์ฟครับพัชรี หัวสาวฝั่งซ้ายสมรักตีลูกนี้ยังรองได้ครับถามว่าไฟพันธ์แม่จะเล่นจังหวะสองติดใจครับลูกนี้ติดบล็อกหัวเสาจุฑารัตน์มนตรีพิลาเสนภาครับรับล้นกลับมา
อ่า
ไหลหลังอีกทีหนึ่งได้ไหมไม่ได้แล้วครับอลิสาเส้งเสนครับ
ลูกนี้บอลเร็วตัวเก๋าครับ พี่แหววครับอลิสาเส้งเสนนะครับไหลหลังลูกนี้ไว้ลายครับลูก
ไม่กลับมาเลยครับลูกเกม
แปดคะแนนแล้วครับตอนนี้ระยะห่าง
ใหม่ True Super
ก็ดูแล้วงัดทุกกลยุทธ์มาใช้ครับในเซตนี้สำหรับไอเดียขอนแก่นเพราะว่าลูกเกมไม่ดีขึ้นเลยครับ
รู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนตัวนะครับทางด้านขอนแก่นเมื่อกี้เห็นกิติยากรเข้ามา ตรงนี้กรรมการยังไม่พร้อมยังไม่เป่าครับ
ยังไม่เป่า รีบครับรีบ
อ๋อใช่ครับทางด้านไอเดียขอนแก่นนะครับส่ง
ครับ
ปอนกิติยากรผ่านสำแดงลงมาเซตแทนนุสรา tomkom นะครับตอนนี้
พัชรีเสิร์ฟอ้าวเสียเลยครับแม่จังหวะนี้น้องป้ายเขินเลยครับยิ้ม
คงคิดนะครับจังหวะเมื่อกี้ทำไมกรรมการไม่เป่าให้หนูก่อน
ตอนเสิร์ฟผ่านนี่ไม่ได้ครับ ดอกบรรยากาศภายในทีมค่อนข้างโอเคครับเซตนี้เพราะว่าลูกเกมเนี่ยดีกว่าแล้วก็นำเยอะครับสำหรับศรีสะเกษแล้วมาอีกแล้วครับลูกนี้จุธารัตน์ครับ
ตรงนี้ทุบลงไปครับแล้วก็ เปลี่ยนตัวนะครับ
โอ้ลูกนี้เข้ามาด้านในนะครับ
ทางด้านศรีสะเกษนะครับส่งสุขุมานเป็นบุญนะครับลงมาเสิร์ฟแทนจุฑารัตน์ครับในจังหวะนี้
สุขุมายครับเสิร์ฟยี่สิบเอ็ด สิบสาม แปดคะแนนระยะห่างหัวเสาฝั่งซ้ายเอ็มออนครับผลักข้ามไปยังติดอลิสา แล้วยกไปให้ถาประภัยพันธ์ครับโดนบล็อกเต็มๆกิติยากรให้ไปหัวเสาฝั่งขวาตีลูกนี้ยังเซฟบล็อกได้ พรพันธ์ให้ถาประภัยพันธ์อัดบล็อกลงไปครับเรียบร้อยยี่สิบสองต่อสิบสามคะแนน
ถ้าจะไปไม่กลับแล้วครับเซตนี้ขอนแก่นศรีสะเกษนำห่างเลย
จังหวะนี้อ่าเซตนี้ต้องบอกว่าเกมรับไม่ดีครับเกมรุกก็ทำคะแนนไม่ค่อยได้ด้วย บอลแรกลูกนี้กิติยากรให้ลูกนี้ตัดมาตีตรงกลางครับสมรักยังไม่ผ่าน เปลี่ยนมาให้เอ็มออนยังติดถาประภัยพันธ์แต่ว่าบอลตกพื้นไปก่อนครับ
ขอนแก่นไล่มาห่างๆครับเป็นสิบสี่ต่อยี่สิบสอง
ขยับตามมานะครับ ตามลำบากนะครับต้องมีสักสี่ห้าแต้มติดเลยครับถึงจะมีโอกาสไล่ทันแล้วก็โดนอีกแล้วครับ
แล้วก็เป็น ชมพู่พรพันธ์อีกครั้งครับปัดลงไป เล่นดักเล่นจังหวะสองได้ดีจริงๆครับสำหรับน้องชมพู่พรพันธ์เกิดปราดคนนี้
ครับ ถ้าไปทำมาเซตหนึ่งมีชมพู่น่าจะมีเกือบเกือบห้าแต้มนะ
ห้า ห้าแต้มเป็นอย่างน้อยครับ
พรพันธ์ครับเสิร์ฟ กิติยากรดีมาหัวสาวพรทิพย์วางยังรองได้ครับ พรพันธ์ให้นฤมลขานอานอัดลูกนี้ ยังติดครับ หัวเสาอีกทีหนึ่งสลับบล็อกลงไปเอ็มออนพานุสิทธิ์ครับ
ตรงนี้ไม่พลาดครับเอ็มออมพานุสิทธิ์อัดบล็อกลงไปครับ ยังห่างอยู่ครับแปดคะแนนขอนแก่นตามอยู่สิบห้าต่อยี่สิบ
แรงไปไหมยังรับครับที่กำพร นฤมลลูกนี้หัวเสาสูงสูงครับยังจังดึงจังหวะตีได้ครับแก้ไขมาพรทิพย์พรพันธ์ผลักไปลูกนี้ไม่พ้นครับ เอ็มออนอีกครั้งหนึ่งดักได้ครับขาประไพพันธ์ยกกลับมา บอลสามก็เป็นฟรีบอลของศรีสะเกษ ไอเดียขอนแก่นขึ้นพรทิพย์แสนตรงแม่นิดเดียวครับบอลมันไปสะดุดเน็ตครับแล้วก็ไปโดนบล็อก
ลงในแดนของศรีสะเกษครับ เป็นคะแนนของไอเดียขอนแก่นครับไล่มา สิบเจ็ดต่อยี่สิบสาม อันนี้ศรีสะเกษขอเวลา
กลับมาชมกันต่อในเซตที่สองนะครับต้องบอกว่าเข้าสู่ช่วงปลายเซตแล้วนะครับเพราะว่าศรีสะเกษเนี่ยขึ้นไปรออยู่เยอะแล้วครับตอนนี้ยี่สิบสองคะแนนนะครับ ฝั่งของแก้วกัลยาจะเสิร์ฟครับ ตามมาครับแก้วกัลยาลูกนี้แม่พลิกตัวหลบออกไปครับ
ยัง ศรีสะเกษได้ set point แล้วครับจังหวะนี้ ยี่สิบสี่ต่อสิบหก
อ่ะเป็นยี่สิบสี่นะครับเมื่อสักครู่ตอนขอเวลานอกนี่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ต่อสิบหกครับเซตแรกนี่ แพ้สูสีนะฮะยี่สิบสาม ยี่สิบห้าแต่ว่าเซตนี้กำลังจะชนะด้วยคะแนนที่ถือว่าค่อนข้างห่างครับอลิสาครับเสิร์ฟมาหัวเสาฝั่งขวาถมตีแม่ฉลับบล็อกแต่ว่าก็ออกไปครับ
ซันนี่เอ็มออนพานุสิทธิ์นะครับตบหัวเสาฉลับบล็อกบะหมี่ถาปะไฟพันออกไป ขอนแก่นยังยื้อไว้ครับ สิบเจ็ดต่อยี่สิบสี่ ยังคงเป็น set point ของทางด้านศรีสะเกษครับ
หน้าซ้ายของศรีสะเกษเนี่ยขึ้นบล็อกเดี่ยวหลายครั้งแล้วนะครับตัวกลางเข้าไปไม่ทันเนี่ย ฝั่งขวาลูกนี้โอ้ปัดใส่บล็อกลงไปครับ
ปิดเซตไปได้ครับ
เป็นแต้มครับ
ลูกนี้นฤมลขานอันครับตบลูกนี้ปิดเซตสองไปได้ครับศรีสะเกษชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ครับเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเซตครับเดี๋ยวมาชมกันต่อกันในเซตที่สาม
มีอย่างน้อยอีกสองเซตแน่นอนครับคู่นี้
วันนี้คุณดื่มนมแล้วหรือยังดื่มนมเธอได้มากันแล้ว